สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ในไลฟ์กันแล้วนะคะ ดูก่อนรู้ก่อนที่นี่ที่เดียวค่ะ เริ่มออกสตาร์ทกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวของออมสุชาค่ะ ที่โหมงานหนักจนโรควูบถามหานะคะ ส่วนกัปตันชลธรค่ะ ก็ขอเลือกการเรียนถึงแม้ว่างานจะรุมเพียบก็ตามค่ะ ใหม่ดาวิกาเตรียมถ่ายแบบ Vogue นะคะ และฝันที่เป็นจริงของซาร่ามาลากุลเลนค่ะ
ลาวงการบันเทิงไทยไปตามฝันที่ฮอลลีวูดมานานถึง เจ็ด ปี ในที่สุดนักแสดงสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษซาร่ามาลากุลเลน ก็ได้ขึ้นแท่นนางเอกฮอลลีวูดเต็มตัวสักทีค่ะ ในภาพยนตร์แอคชั่นเรื่อง Kickboxer Vengeance ประกบนักแสดงชื่อก้องโลกฌองคลอดแวนแดม ที่ถูกนำมา reboot ใหม่ หลังแจ้งเกิดให้กับฌองคลอดเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเมื่อ สามสิบสี่ ปีก่อนค่ะโดยครั้งนี้ผู้กำกับดิมิทรีโลโกเทซิสได้ยกกองมาถ่ายทำที่เมืองไทยทั้งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรีและกรุงเทพ ใช้ทุนในการสร้าง ยี่สิบห้า ล้านเหรียญหรือราว แปดร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ซึ่งนอกจากภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วนะคะ ซาร่าก็ยังมีหนังผีฟอร์มยักษ์จ่อคิวรอแสดงฝีมืออีกหนึ่งเรื่องด้วยละค่ะ
คือเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องแรกที่แบบ มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นดาราฮอลลีวูดแล้วคือคือไม่ได้แบบ คือค่าตัวโอเคค่ะ ถือว่ารู้สึกภูมิใจอะค่ะ เพราะซาร่าเริ่มต้นคือเราเป็นนักแสดงในเมืองไทย แล้วฮอลลีวูดมาจ้างเราอะค่ะ แต่ตอนนี้เรามาจากฮอลลีวูดแล้วเขาจ้างเราจากที่นู่นเลยอะค่ะเขาไม่ได้เห็นว่าเราเป็นดาราไทยมาแสดงหนังที่เขาถ่ายทำในเมืองไทยเขาเห็นว่าเราเป็นดาราฮอลลีวูดมาแสดงหนังที่ถ่ายทำในเมืองไทยอะค่ะ
ขณะที่เรื่องหัวใจก็แฮปปี้ไม่แพ้กัน เพราะว่าเธอหมั้นกับแฟนหนุ่มพ่วงกับจาเรดคอนวัย สามสิบสาม ปีแล้วเมื่อปลายปีที่ผ่านมา และถ้าทุกอย่างลงตัวงานวิวาห์น่าจะมีขึ้นในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ด้านนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกาก็ฮอตขึ้นทุกวันค่ะ ล่าสุดเตรียมแพ็คกระเป๋าบินไปถ่ายแบบให้นิตยสารชื่อดังอย่าง Vogue Thailand ถึงกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสในวันอาทิตย์นี้ โดยทีมงานที่จะมาลั่นชัตเตอร์และดูแลเสื้อผ้าหน้าผม ยังเป็นทีมงานของ Vogue ปารีสทั้งหมด ทำเอาสาวใหม่ตื่นเต้นสุดๆ ซึ่งนี่ถือเป็นโอกาสสำคัญที่อาจทำให้เธอได้โกอินเตอร์ก็เป็นได้ค่ะ
ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่เราต้องทำให้เต็มที่ไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณโอกาสที่ที่เข้ามาด้วย ก็จะพยายาม represent ออกมาแล้วก็ให้ทุกๆ คนเห็นว่าว่าว่าไปแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ให้ทุกคนอยู่กับเราตลอดเวลาเราจะคอยอัปเดตให้ให้ดูค่ะ
ส่วนคนนี้ก็ฮอตไม่แพ้กันนะคะสำหรับหนุ่มหน้าใสกัปตันชลธรจาก Love Sick The Series ที่เปิดใจว่าตอนนี้มีทั้งผู้จัด lakorn และผู้กำกับภาพยนตร์มากมาย เสนอบทมาให้ท้าทายความสามารถเพียบ แต่ตนจำต้องปฏิเสธไป เพราะว่าอยากทุ่มเวลาให้กับการเรียนมาเป็นอันดับแรกค่ะ
เออปีนี้ก็ใกล้จะ admission แล้วครับ ก็ต้องมีสอบหลาย ๆ ที่ครับ ต้องเตรียมตัวด้วย แล้วก็อีกอย่างก็ยังถ่าย Love Sick ซีซั่นสองไม่เสร็จด้วยครับ มีทั้งช่องใหญ่ ๆ หลายช่องเลย แล้วก็เนื้อหาหนัง lakorn แต่ละเรื่องก็ดูดีครับผมก็อยากเล่นแต่ก็ยังไม่มีโอกาสอะครับ
ถึงกับเอ่ยปากว่ากลัวตายผ่านไมค์ไนน์เอ็นเตอร์เทนเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกร่างเล็กออมสุชา ที่เจ้าตัวเปิดใจว่าช่วงนี้โหมถ่าย lakorn สามเรื่องรวด รวมถึงวิ่งรอกงานอีเวนต์จนไม่มีเวลาพักผ่อนทำเอาเจ้าตัวเกิดอาการวูบล้มตึงอยู่บ่อยครั้งค่ะ
หนูจำได้ว่าตอนที่หนูเป็นอ่ะ หนูเป็นลมแล้วหนูรู้สึกว่าตายแล้วตายแล้วอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายนะยังถ่าย lakorn ไม่จบตายแล้วตายแล้วคือแบบคือคิดอยู่อย่างเงี้ยอย่าเพิ่งตายฉันอย่าเพิ่งตาย
มีได้ไปหาหมอไหม
ยังไม่มีเวลาไป check up แบบละเอียดเลยอะค่ะ แต่ก็น่าจะเป็นเพราะความแบบเหนื่อยอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ส่วนงานแฟนมีตติ้งกับแฟนคลับในต่างประเทศ เธอเปิดใจว่าตอนนี้มีผู้จัดงานทั้งจากอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และจีนติดต่อเข้ามาเพียบ แต่ยังไม่สามารถเคลียร์คิวงานที่เมืองไทยไปได้ค่ะ
ทำงานหนักแค่ไหนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ มาต่อกันเลยค่ะ เพราะว่าข่าวแซ่บๆของเรายังไม่หมดนะคะ โดยเฉพาะแหม่มคัทลียาทำไมต้องหนีนักข่าวด้วยเอาไปถามชาวซอยเก้ากัน
เมามอย เก้า เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอะ
มาออกงานอีเวนต์ทั้งทีนึกว่าจะได้คำตอบจากปากคุณแม่ลูกสามแหม่มคัทลียาที่แววว่ากลับไปคืนดีกับอดีตพี่สาวคนสนิทอย่างหนูแหม่มสุริวิภาเรียบร้อยแล้ว โดยมีลูกสาวสุดน่ารักน้องเนสซี่เป็นกาวใจ แต่งานนี้กลับตรงกันข้าม เพราะนอกจากเจ้าตัวจะปฏิเสธมาให้สัมภาษณ์แล้ว ยังรีบหนีจากวงนักข่าวอย่างรวดเร็ว ปล่อยให้ชาวซอยเก้าที่รอถึงกับเป็นงงสิบตลบเลยค่ะ
ไปละ บ๊ายบาย
นอกจากหนุ่มพีเคปิยวัฒน์จะไฟเขียวให้แฟนนางแบบสาวคนสวยโยเกิร์ตรวิวรรณโดดมาชิมลางงาน lakorn เป็นครั้งแรกแล้ว เจ้าตัวยังเอ่ยปากไม่หึงเลยสักนิด แถมยังเชื่อใจว่าแฟนสาวจะไม่วอกแวกแม้ต้องเจอหนุ่มหล่อหลายคนในกองถ่าย หนักแน่นขนาดนี้ขอยกตำแหน่งแฟนดีเด่นให้ไปเลย
อุ๊ย เลิศ
ภาพคู่หวานของคู่รักนักแสดงเบนอัฟเฟล็กกับเจนนิเฟอร์การ์เนอร์คงไม่มีให้เห็นกันอีกต่อไปแล้ว เมื่อทั้งคู่ฉลองแต่งงานครบรอบ สิบ ปีด้วยการประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะหย่าขาดจากกัน แต่ก็จะช่วยเลี้ยงดูลูกๆทั้ง สาม คนต่อไป เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไนน์เอ็นเตอร์เทน จึงขอรวบรวมช่วงเวลาสวีทของทั้งคู่มาให้ดูส่งท้ายความรักที่ต้องมาถึงทางตันครั้งนี้ค่ะ
เฮ้ยแบบ
ตรงกันข้ามกับพระเอกคนดังอันโตนิโอแบนเดรัสวัย ห้าสิบสี่ ที่ออกมาตอกย้ำดีกรีความหวานเวอร์ไม่เกรงใจใคร ในงานแข่งขันรถฟอร์มูล่าอีที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เพราะเขาควงแฟนสาวรุ่นน้อง นิโคลคิมโพลที่อายุอ่อนกว่าถึง ยี่สิบ ปีมาด้วย น่ารักงุกงิกขนาดไหนเปิดเข้าไปดูเลยที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน แอปพลิเคชันค่ะ
มาถึงเรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีนะคะ วันนี้พี่แป๋วมาพร้อมกับเรื่องดาราขยาดโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมเคยมีความคิดอยากจะเลิกเล่นพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กไหมคะ อย่างพวก Facebook Twitter Instagram พวกนี้ค่ะ ถ้าวูบหนึ่งเกิดอยากจะเลิกเล่นขึ้นมา เคยคิดไหมว่าเพราะอะไร เราจะบอกว่ามีดาราทั้งไทยและต่างประเทศหลายคนเลยนะคะอำลาโลกของโซเชียลไปละ แล้วเขามีเหตุผลอะไรเหรอ อ่ะ เรามาดูกัน เพราะสื่อโซเชียลเป็นอะไรที่ควบคุมยากค่ะ ใครจะมาแสดงความเห็นอะไรบนพื้นที่ของเราก็ได้ จึงไม่น่าแปลกที่เหล่าคนบันเทิงจะถูกคนที่ไม่ปลื้มใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นเครื่องมือในการโจมตีด่าทอ ผ่าน Twitter เอ่ย Facebook เอ่ยหรือ Instagram ครั้นจะไปนั่งต่อว่าต่อขานก็ไม่ได้นะคะ หลายคนก็เลยตัดสินใจจบปัญหาด้วยการปิดโซเชียลนั้นๆไปซะเลย อย่างนักร้องหนุ่มโย่งอาร์มแชร์ที่เคยโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ว่าคนแบบไหนที่ถ่ายรูปตัวเองตอนร้องไห้และโพสต์ลงโซเชียลมีเดียในเวลาไล่เลี่ยกับที่นางเอกสุดแซ่บพลอยเชอร์มานโพสต์ภาพตัวเองร้องไห้ลงในอินสตาแกรมแป๊บเดียวเท่านั้นละค่ะแฟนคลับของพลอยก็มาถล่มโจมตีหนุ่มโย่งต่างๆนานาทำนองว่าตั้งใจจะแขวะพลอยเหรอทำเอาหนุ่มโย่งเนี่ยเข็ดถึงขนาดประกาศเลิกเล่นทวิตเตอร์เลยล่ะค่ะ ขณะที่นักร้องนักแสดงหนุ่มตูมตามยุทธนาก็ตัดสินใจปิดอินสตาแกรมเพราะว่าไม่ค่อยปลื้มสังคมก้มหน้าและมองว่าคนเราอ่ะควรจะให้ความสำคัญกับคนรอบข้างมากกว่าคนในโลกออนไลน์ที่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ
ทุกวันนี้เราถามไปแป๊บเดียวก็ตอบมาแล้วก็ได้คำตอบเราก็ เราก็ก็จะไม่ได้ละเอียดกับกับกับจังหวะชีวิตเราเท่าไหร่ผมก็เลยคิดว่าเอ่อเรามาใช้ชีวิตจริงกันดีกว่าการ พูดคุยกับครอบครัวการอ่านหนังสือการทำงานหรืออะไรก็ตามเราเรารู้สึกว่าเราไม่ใช่คนติดโทรศัพท์แล้วอ่ะมันมันรู้สึกดีมาก
ฟากนักร้องหนุ่มป๊อปปองกูลก็บอกเหตุผลที่ลบภาพทั้งหมดในอินสตาแกรมนะคะบอกว่าเป็นเพราะเห็นเพื่อนซี้อย่างออฟปองศักดิ์แล้วก็อีกหลายคนมักจะโดนคนที่ follow ไอ จี กระหน่ำวิจารณ์อยู่บ่อยๆเพียงเพราะทำอะไรไม่ถูกตาต้องใจคนเหล่านั้นแค่นิดเดียวเขาเลยผวาค่ะกลัวใจตัวเองจะรับไม่ไหวถ้าจะต้องเจอสถานการณ์แบบนั้น
อย่างออฟอย่างใครที่โดนแบบที่เห็นเห็นตามข่าวอะไรเงี้ย ถ้าเราเป็นมันเนี่ยเราเราอยู่ไม่ได้เราพยายามเฟดออกมาโดยโดยที่ ก็พยายามไม่ ไม่ได้แอนตี้นะแต่ว่าเราก็พยายามอยู่ในอยู่ใน กำแพงที่เรารับได้
เรื่องการโจมตีหรือสงครามน้ำลายผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนี้นะคะต่างประเทศเนี่ยยิ่งเผ็ดร้อนกับบ้านเราอีกค่ะขณะที่ไมลี่ไซรัสก็ใช้ทวิตเตอร์บอกลาแฟนคลับที่ติดตามเธอเช่นกันเพราะเบื่อหน่ายกับข่าว gossip ที่สำนักข่าวต่างๆชอบทวิตกันตลอดแต่ระดับไมลี่เนี่ยไม่ได้บอกลาแบบธรรมดานะคะเพราะเธอเล่นแต่งเพลงแรปอำลาแฟนคลับกว่าสองล้านที่ตามทวิตเตอร์เธอเลย ขณะที่อเดลค่ะก็ลบ account ทวิตเตอร์ของเธอทิ้งทันทีหลังถูกโรคจิตทวิตขู่ว่าจะฆ่าลูกชายของเธอ มันก็มีอยู่หลายๆเหตุผลนะคะแต่ว่าแป๋วเข้าใจเหตุผลของดารานะในขณะเดียวกันแป๋วก็เข้าใจความรู้สึกของแฟนคลับด้วยแหละเอาเป็นว่าถ้าต่างฝ่ายต่างให้เกียรติกันแล้วก็ปัญหาจะไม่เกิดแน่นอนค่ะ
มาที่บันเทิงต่างประเทศกันบ้างนะคะ เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ค่ะ หลังจากที่สถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ซี นะคะได้ประกาศนะคะ ตัดสัมพันธ์กับมหาเศรษฐีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ วันนี้ค่ะทีวีเม็กซิโกนะก็ขอคว่ำบาตรอีกราย เพราะอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ พร้อมกับเรื่องที่ทำเอาปาริสฮิลตันโกรธสุดๆค่ะ
ไฮโซสาวปารีสฮิลตันขำไม่ออกค่ะ เมื่อเจอรายการโทรทัศน์ของอียิปต์อำแรงว่าเครื่องบินที่เธอโดยสารกำลังจะตก ปารีสจึงตื่นตกใจร้องห่มร้องไห้ยกใหญ่ เพราะสิ่งที่เธอกลัวที่สุดในชีวิตก็คือการตายบนเครื่องบินเนี่ยแหละค่ะ แต่เมื่อเครื่องบิน landing พิธีกรของรายการก็มาเฉลยว่าเป็นแค่เรื่องล้อกันเล่น แต่ไฮโซสาวไม่ขำด้วย จึงเตรียมฟ้องฐานทำให้เธอต้องวิตกจริต แถมยังทำให้อาการกลัวเครื่องบินของเธอแย่ลงไปอีกค่ะ ส่วนนักร้องสาวสีลูกกวาดเคที่เพอร์รี่ก็มีปัญหากับแม่ชีกลุ่มหนึ่งโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเธอติดต่อขอซื้อคอนแวนต์เก่าบนยอดเขาในฮอลลีวูดกับเขตปกครองของอาร์คบิชอปลอสแองเจลิสด้วยราคา สี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท แต่กลับมีแม่ชีกลุ่มหนึ่งซึ่งเคยอาศัยอยู่ในคอนแวนต์แห่งนี้ ออกมาอ้างว่าพวกเธอต่างหากที่เป็นเจ้าของ และได้ขายให้เจ้าของร้านอาหารรายหนึ่ง ซึ่งย้ายเข้าไปอยู่แล้วด้วย แถมยังโจมตีเคที่ว่างานเพลงและการแสดงของเธอไม่เหมาะสมกับสถานที่ที่เคยเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เทียงงั้นเคที่ก็ยังนิ่งเงียบไม่ออกมาตอบโต้แต่อย่างใดค่ะ ปิดท้ายด้วยกระแสโจมตีโดนัลด์ทรัมป์ที่ยังมีมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดสถานีโทรทัศน์โอราทีวีที่มีมหาเศรษฐีเม็กซิกันเป็นเจ้าของ ก็ประกาศตัดสัมพันธ์กับทรัมป์แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดว่ามีโปรเจกต์อะไรร่วมกันค่ะ ต่อด้วยช่องเทเลวิซ่าของเม็กซิโกที่ประกาศไม่ถ่ายทอดการประกวดนางงามจักรวาลปี สองพันสิบห้า ในเม็กซิโก ขณะที่ผู้จัดการประกวดนางงามเม็กซิโกก็ประกาศว่าจะไม่ส่งตัวแทนประเทศเข้าประกวดบนเวที Miss Universe ปีนี้ พร้อมประณามว่าทรัมป์ทำลายการประกวดระดับโลกที่ตัวเองเป็นเจ้าของ ด้วยการสร้างความขัดแย้งระหว่างประเทศ ทั้งที่เวที Miss Universe มุ่งเน้นให้เกิดความเป็นหนึ่งเดียวกันทั่วโลกค่ะ
หลังจากที่เราได้ไปตลอนออนแอร์ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นที่แรกนะคะ ตอนนี้ค่ะ ได้เวลาย้ายสตูดิโอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้จะไปที่จังหวัดอุบลราชธานีอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไนน์เอ็นเตอร์เทนจัดกิจกรรมตลอนออนแอร์ย้ายสตูดิโอไปออกอากาศสดกลางเมืองอุบล ห้า กรกฎาคมนี้ไนน์เอ็นเตอร์เทนปักหลักจัดรายการเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็น พบกับมินิคอนเสิร์ต White August Take จาก Love Sick ซีซั่นสอง เต้ทีทัศน์ตั้มสุทน หนึ่งอภิวัตรนนทนนท์ คิมบอมแบมฟีฟ่าเดอะสกูลโรงเรียนป่วนกวนนักเรียนแสบ เต๋าภูสิทธิ์ลำยองหนองหินห่าว รายการงานวัดเฟสติวัลกัมพูรัชนีคู่ข่าวเสาร์อาทิตย์ ตุ๊กชนกวนันท์มัมคลับ แอนสโมสรสุขภาพ ดีเจอ้น ดีเจข้าวฟ่าง คลื่นซี เก้าสิบเจ็ดจุดห้า พร้อมติดตามการรายงานข่าวส่งตรงจากจังหวัดอุบลราชธานี Nine Entertain Weekend สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที Entertainment Express สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที และ Nine Entertain Night Live ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทาง Modern Nine tv และ เอ็ม คอท HD ช่อง สามสิบ หก กรกฎาคม ตกมันบันเทิง จากรายการที่ตลาดใหญ่เมาส์มันกันยกโขลง สนับสนุนการตลอนโดย
ชาวจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงห้ามพลาดนะคะ มาม่วนซื่นกันหลาย ๆ เด้อค่ะ ซึ่งเราจะได้เจอกันก่อนวันงานนะคะ วันที่ สี่ กรกฎาคมนะคะ คุณผู้ชมสามารถหมุนหน้าปัดนะคะ มาฟังหมุนหน้าปัดวิทยุค่ะ มาฟังพวกเราแล้วก็โทรเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ผ่านเครือข่ายวิทยุอสมททั้ง สิบเจ็ด จังหวัดภาคอีสานนะคะ เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงค่ะ ส่วนวันที่ ห้า กรกฎาคมค่ะ เราไปเจอกันที่เซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีนะคะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการออกอากาศกันทุกช่วงเลยนะคะ แล้วก็ได้ดูคอนเสิร์ตของศิลปินดังค่ะ และไม่แน่นะ คุณอาจจะได้ของที่ระลึกติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยก็ได้ค่ะ ส่วนตอนนี้เราพักกันเดี๋ยวเดียวช่วงหน้าเรามาดูความน่ารักของครอบครัวศิลาชัยกันสักครู่เดียวค่ะ นายตเทและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะได้จัดกิจกรรมมาชวนคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวเชิงเกษตรกันค่ะ ที่จังหวัดชุมพรและจังหวัดสุราษฎร์ธานีอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ
ได้เวลาล่องใต้เที่ยวภูผาสู่มหานาที สัมผัสป่างามที่ธนาคารต้นไม้จังหวัดชุมพร เยี่ยมศูนย์เรียนรู้วิถีเกษตรพอเพียงที่เกาะพะงัน พักโรงแรมสวยแกรนด์ซีบีชรีสอร์ทกับกิจกรรมหอมไอดินกลิ่นไอรักครั้งที่ สาม ส่งภาพความผูกพันระหว่างคุณกับธกส พร้อมพิมพ์วิสัยทัศน์ของธนาคารมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไนน์เอ็นเตอร์เทน ดอท tv แล้วชวนเพื่อนๆมาคลิกไลค์กันเยอะๆ สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
อยากจะไปกับเราไหมคะ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คุณส่งภาพความผูกพันระหว่างคุณกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ พร้อมกับพิมพ์วิสัยทัศน์ของธนาคารส่งเข้ามาค่ะ แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาคลิกไลค์กันเยอะๆนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไนน์เอ็นเตอร์เทน ดอท tv ค่ะ เราก็ต้องขอขอบคุณธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ ที่อยู่เคียงข้างเกษตรกรไทยตลอดมา แล้วก็สร้างสรรค์กิจกรรมดีๆแบบนี้ ให้พวกเราได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตเกษตรกรไทยในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ส่วนตอนนี้เรามาย้อนอดีตกันวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะวันเริ่มต้นครึ่งปีหลังนะคะ ก็เป็นวันสำคัญของสองหนุ่มในวงการบันเทิงที่ได้เข้าพิธีอุปสมบทค่ะ เดี๋ยวเราย้อนเวลาไปดูอีกครั้งหนึ่งในช่วง Your Memory วันนี้ในความทรงจำค่ะ
นักร้องเอลสันฮั่นอิสริยะเข้าพิธีอุปสมบททดแทนพระคุณพ่อแม่ที่วัดอินทารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันนี้เมื่อปีที่แล้วค่ะท่ามกลางความยินดีของเพื่อนๆและครอบครัวที่มาร่วมอนุโมทนาบุญโดยพระฮั่นได้รับฉายาทางธรรมว่าระวิวันโนแปลว่าผู้มีวรรณะดุจพระอาทิตย์ เช่นเดียวกับอดีตพิธีกรจอมแฉกฤษศรีภูมิเศรษฐ์ก็สงบจิตใจเข้าสู่ร่มกาสาวพัสอย่างเรียบง่ายในวันนี้เมื่อสี่ปีก่อนที่วัดแก้วพิทักษ์เจริญธรรมโดยมีเพียงญาติและเพื่อนร่วมวงการไม่กี่คนมาร่วมอนุโมทนาบุญค่ะอาทิมดดำคชาภาหนิงปณิตา นาเนกเกศเสพสวัสดิ์และเก๋ชลดาเป็นต้นโดยพระกฤษได้รับฉายาทางธรรมว่ากันตะวันโนแปลว่าผู้ทรงความดีผิวพรรณดีค่ะ
ปิดท้ายคืนนี้นะคะ ครอบครัวศิลาชัยเขาก็มีวิธีแสดงความรักต่อกันแบบไม่เหมือนใครเลยค่ะ
มาดามขอ congratulations กับครอบครัวศิลาชัยด้วยคนนะคะ หลังจากคุณพ่อเปิ้ลเพิ่งจูงมือแม่จูนคนสวยเข้าประตูวิวาห์สุดอลังการไปเมื่อวันก่อน ซึ่งนอกจากจะมีคนบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีกันอื้อแล้ว คนที่ดีใจที่สุดคงไม่พ้นลูกๆสุดที่ love ออกัสออกาที่ออกแรงเชียร์คุณพ่อคุณแม่ให้มีซีนหวานๆแบบที่พี่ๆสื่อมวลชนไม่ต้องเหนื่อยเลยแหละค่ะ
พ่อจุบปากแม่แม่จุบปากป๊า
แค่สองยังซนขนาดเนี้ย ถ้าน้องออกูดลืมตามาดูโลกอีกคน สงสัยจะ happy กว่านี้เยอะ จริงไหมคะ
รักจริงๆ หมดเวลาแล้วนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ